ที่ผ่านมานะครับเรา คำนวณรากที่2เนาะของจำนวนเชิงซ้อนนะครับด้วย พิกัดเชิงขั้วนะหรือว่ารูปแบบเชิงขั้วนะครับ เราสามารถพิสูจน์ได้นะครับจากวิธีดูเชิงขั้วนั่นแหละนะครับ พิสูจน์ได้ว่ารากที่2ของจำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับ x บวก iy เนี่ยจะมีค่าตามในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ วิธีการพิสูจน์นักศึกษาก็ลองศึกษาจากในเอกสารได้นะครับ อันนี้ลอกมาเฉพาะสูตรนะครับ ถ้า z เท่ากับ x บวก iy นะครับเราจะได้รากที่2ของ z 2 ตัวนะครับ ผมเขียนเป็น w1 กับ w2 กรณีที่ y มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ เราจะได้ว่า w1 นะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้นะครับ root ตัวนี้บวกกับ i แล้วก็คูณด้วย root ตัวนี้นะครับ ส่วน w2 ก็จะมีค่าเท่ากับลบ i w1 ไปเลยนะครับ แต่ถ้า y มีค่าน้อยกว่า0นะครับ เราจะได้ w1 มีค่าเท่ากับ root ตัวนี้ ลบ i แล้วก็ root ตัวนี้นะครับ ส่วน w2 มีค่าเท่ากับลบ w1 เหมือนในตะเกียนะครับ เหมือนกรณีที่ y มากกว่าเท่ากับ0เลยนะครับ2กรณีนี้นะครับสังเกตว่าสูตรมันต่างกันแค่เครื่องหมายบวกนะกับเครื่องหมายลบตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ สูตรตัวนี้นะครับจำไว้ก็ดีนะครับถึงแม้มันจะยาวแต่ว่า มันทำให้เราสะดวกเนาะ ดีกว่าเรามานั่งพิสูจน์เองในห้องสอบโดยที่จำอะไรไม่ได้เลยนะครับจะเสียเวลานะครับ ดังนั้นก่อนสอบ2ตัวนี้ก็ควรจะจำให้ได้นะครับ ทีนี้ จากสูตรที่ว่ามานี้นะครับลองมาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ ตัวอย่างนี้บอกว่าจงหารากที่2ทั้งหมดนะของลบ2บวก3ส่วน 2i นะครับ ก็ต้องดูก่อนว่า ตัวที่เป็น imaginary part นะมันมีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ จริงๆแล้วในสูตรที่เขาให้มาเนี่ยที่เขากำหนดว่า y มากกว่าเท่ากับ0หรือ y น้อยกว่า0ไอตัว y ก็คือ imaginary part นั่นเองใช่ไหมเพราะมันคือตัวเลขที่คูณกับ i อยู่นะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้ถ้าเราดูตัวเลขที่คูณกับ i ที่เป็น imaginary part เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ3ส่วน2นะครับ มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0ดังนั้นสูตรที่เราจะใช้ก็ต้องเป็นสูตรที่1นะครับเป็นสูตรนี้ ไหมเป็นสูตรนี้นะครับ จากสูตรนี้นะครับดังนั้น เราก็ให้นะครับให้ w1 w2 เป็น รากที่2นะครับของลบ2บวก3ส่วน 2i นะครับ ดังนั้นจากสูตรนี้ สูตรที่ว่ามานี้นะครับดังนั้นเราก็จะได้ w นะครับ w1 มีค่าเท่ากับ root ค่าสมบูรณ์ของ z บวก x ส่วน2นะครับแล้วก็บวก i แล้วก็ root ค่าสมบูรณ์ของ z ลบ x ส่วน2นะครับ ทีนี้ตัวค่าสมบูรณ์นะครับคิดในกระดาษทดนิดนึง ค่าสมบูรณ์ของ z นะครับในเมื่อ z ของเราคือตัวนี้ มันก็เลยมีค่าเท่ากับนะครับ root เนาะลบ2กำลัง2บวก3ส่วน2กำลัง2นะครับ คิดเลขออกมา ข้างใน root ลบ2กำลัง2ได้4 3ส่วน2กำลัง2ได้9ส่วน4นะครับ4ตัวนี้มีค่าเท่ากับ16ส่วน4ดังนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ root นะครับ16บวก9ได้25ข้างล่างเป็น4นะครับถอด root ออกมา25ส่วน4ถอด root ก็จะได้เป็น5ส่วน2นะครับ แสดงว่าในกรณีนี้นะครับเราก็จะได้ ค่าสมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับ5ส่วน2นะครับ แทนค่าลงมาเลยแทนค่าลงมานะครับแทนค่าลงในสูตรค่าสมบูรณ์ของ z ได้5ส่วน2นะครับ x ตัวนี้ก็คือ real part มีค่าเท่ากับลบ2นะครับ ทั้งหมดนี้ส่วน2แล้วก็บวกด้วย i นะครับ root 5ส่วน2แล้วก็ลบลบ2นะครับส่วน2คิดเลขต่อนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็น5ส่วน2แล้วก็ลบ4ส่วน2เนาะทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะครับ ส่วนอีกรูทหนึ่งตัวนี้เป็น5ส่วน2ลบลบเป็นบวกนะครับดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น5ส่วน2บวก4ส่วน2แล้วก็หาร2นะครับ5ส่วน2ลบ4ส่วน2ได้1ส่วน2นะและตัว1ส่วน2มันหาร2อยู่ดังนั้นตรงนี้ก็ได้เศษ1ส่วน4นะครับ ตัวนี้5ส่วน2บวก4ส่วน2ก็จะได้9ส่วน2แล้วมันหาร2อยู่ดังนั้นก็จะได้เป็น9ส่วน4นะครับ ถอดรูทตัวนี้ออกมาได้เศษ1ส่วน2แล้วก็ถอดรูทตัวนี้ออกมาได้3ส่วน2นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ w1 นะครับมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2บวก3ส่วน 2i นะครับ ดังนั้นรากอีกตัวหนึ่งคือ w2 ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ w1 นะครับ จึงมีค่าเท่ากับลบส่วน1ส่วน2ลบ i 3ส่วน2นั่นเองนะครับ